ลา ชุด ลอยกระทง ชุดซี่ สิบเอ็ด อาจารย์สิทธิเดชก็มาขออนุญาต ว่าจะนำเอาชะตา รายนี้ มาแนะแนวสอนได้ไหม ผมก็อนุญาตบอกว่าดีสิ อย่างน้อย มันมี แนวทางมุมมอง ที่มัน แตกแตกต่าง กันไป ในลักษณะที่อาจารย์โสภณหรือสิทธิเดชที่แสดงไปนั้นนะ ขอให้ท่านจำไว้ว่า เป็นวิธีการพยากรณ์ ในแบบ ทะลุแสง และ เราพูดกันให้ ครบถ้วน ตามชื่อของวิชานี้ ก็ต้องเรียกว่าการใช้กฎ เจ็ดพลังทิพย์ เหนือจักรวาล ที่อยู่ใน ระบบโหราศาสตร์พม่าทรงเจดีย์ อันเป็นกรรมสิทธิ์ลิขสิทธิ์ ของอาจารย์ดวงสุริยะเนตรแห่ง สมาคมสหพันธ์โหร แต่ผู้เดียวจะไม่มีการสอนที่ไหน และรับรองว่าที่อื่นก็ไม่มีสอน ส่วนใครจะนำไปใช้ อย่างไรนั้น ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่า ตำราก็มี เคยเรียนมาก็ใช้ได้ การทะลุแสงนี้ เป็นวิธีการอย่างหนึ่ง ตามหลักของแสง หรือดวงดาวที่อยู่บน ฟากฟ้านั้น มันมีโอกาสที่จะส่องลงมา สู่พื้นโลก และ มันก็จะต้อง สะท้อนกระดอน ไปตามมุม สภาพของการ หักเห แต่เรา ได้ตั้งเสา เอาไว้สี่ต้น เพื่อ ให้ท่านได้รู้ว่าการจะทะลุแสงนั้น มันต้องไปตาม ทีละขั้นตอน โดยเริ่มต้นจาก ท่านก็รู้อยู่แล้วว่าการหาคู่กรรม ในแบบที่เพิ่งเปิดเผยนั้นก็คือ การดูเรื่อง คู่ชีวิตสมรสนั้น ก็มีหลายรูปแบบที่เราจะมา พินิจพิจารณากัน แต่ในแบบ ของการเอาเลขปัตตนิ มาบวกกับเลขภริยัง รวมแล้วเอาเจ็ดลบ เหลือเศษเท่าใด ดาวนั้นเราเรียกว่าคู่กรรม คู่กรรม ตัวอย่างนี้ บวกแล้วได้เลขสอง เราจะต้องไปเริ่มต้นที่ เสาพลังจิต ก่อน ท่านจะเห็น ในแผ่นเอกสารตำรา สองมันจะเริ่มมาชี้ที่เสาขวามือ ของ เสาพลังจิต วิ่งไป ข้างหน้า เจอเลขสอง เพราะฉะนั้น มันก็ต้องวิ่งไปหาเสาอาตมา ท่านก็ต้องมองดูว่าเลขสองนั้น มันมาชี้ เลขหก ที่ตีนเสา เท่ากับ คู่ หกสองคู่นี้ ก็เป็นคู่ที่จะต้องมา พินิจ พิจารณา ขั้นตอนหนึ่ง จากนั้นแล้ว เอาตัวเลขหกของเสาอาตมาวงเล็บ วิ่งไปหาเสาเสวยตามลูกศรชี้ หกจะไปชี้ที่เลขสองตีนเสา ก็เป็น มุมมองที่จะต้อง พิจารณากันอีกขั้นตอนหนึ่ง หมายถึงต้องทายทีละขั้นละขั้น และ เอาเลขสองในเสา เสวยอายุตีนเสา วิ่งไปหาเสาปีจร ก็จะได้สองชี้ห้าวงเล็บเอาไว้ นี่เป็นการ สิ้นสุดยุติ ลงแค่อายุจรในปัจจุบันสี่สิบสาม ก็ได้ ห้า สอง อายุจรในปัจจุบันสี่สิบสาม ก็ได้ ห้า สอง นี่ เป็นผลของการ ทายว่า ชะตาชีวิตของเขา จะต้องมีความหมายคือเลขสองไปหาเลขห้า ท่านจะทายเลขห้า ทันทีเลย ก็มีหน้าที่พิจารณาได้ หน้าที่พิจารณานั้น ก็หมายถึง เราอ่านเลขห้า เจอบรรทัดบน คือห้าอัตตะ หมายถึงสมอง ความคิด ของใคร แต่เมื่อมีเลขห้าปัตตนี มาสัมพันธ์ด้วยอย่างนี้ เราก็จะต้องอ่านว่าเป็นสมอง ความคิดอาชีพการงาน ของคู่ เมื่อห้าปัตตนี มาชี้บรรทัดแถวที่สาม กงกะลาภะ นั่นก็บอกถึงว่า ในชะตาปีนี้อายุสี่สิบสามของเจ้าชะตานี้ มันมีส่วนบอก เหตุ บอกเหตุการณ์ ว่าคู่ครองของเขานั้น กำลัง ดำเนินงาน หน้าที่ ชีวิต เกิดเป็นลาภะก็คือ มีผลของรายได้ที่เกี่ยวกับดาวพฤหัส ต่อมาเรามาอ่านบรรทัดที่สี่ กงกับมหาโจร มหาโจรนี้หมายถึง สมองอัตตะเป็นมหาโจร คือมีการ ใช้ความคิด ตัดสิน อย่างเฉียบขาด เช่นเดียวกับพฤติกรรมของโจร คือไม่รอช้าตัดสินโครมครามไปเลย ตัดสินทำอะไร ดาวพฤหัสบรรทัดที่ห้า ตรงกับราพัง ก็แปลว่าการลงทุน เราก็แปลต่อไปว่า สามีคู่ครองคู่กรรมของเขานั้น ในปีนี้เขาต้องตัดสินใจ ดำเนินการอาชีพ อย่าง เด็ดขาดตัดสินใจด้วยความรวดเร็ว ด้วยการลงทุนดาวห้า ดาวห้านี้ เราจะต้องมาแปลว่าห้าเป็นธาตุดิน เมื่อเป็นธาตุดินแล้ว ก็จะมีดาวห้าแปลไว้ว่า หนึ่งทำธุรกิจ เกี่ยวกับที่ดิน ดาวห้าแปลว่าบ้าน หมายถึงการดำเนินการ ธุรกิจเกี่ยวกับก่อสร้าง ปลูกสร้างอาคารบ้านเรือน หรือทำธุรกิจที่เกี่ยวกับที่ดิน และที่บ้าน ส่วนผลนั้น จะเป็นอย่างไร เราก็ต้องเอา มหาบท ซึ่งเป็นดาวพฤหัสพังคะ ก็มา พิจารณาว่า เขา ก็ต้องจำเป็น ที่จะต้องตัดสินใจ โดยความเชื่อมั่น ของแฟนสามีของเขา ที่เราใช้คำว่าพฤหัส พังคะแปลว่าเขาดื้อนั้น เราก็ต้องแปลคำว่าดื้อให้มันสุภาพสละสลวย ก็คือสามีของเขาตัดสินใจดำเนินการ ที่เกี่ยวกับเรื่อง ดำเนินลงทุนที่ดินการปลูกสร้างอาคาร หรือทำที่จัดสรร เป็นคำพูดสมัยใหม่ในขณะนี้เรียกว่า ทำที่จัดสรรเพื่อการ ปลูกบ้านอาคารขาย เมื่อเป็นพังค้าก็หมายความว่า เขาก็จะต้องตัดสินใจ ตามแบบฉบับของเขา อย่างนี้เราจะไปทายว่าเขาเป็นคนดื้อไม่ใช่ คือเขาเอาแนวความคิด ของเขาโดยตรง ก็ดื้อใช้ความคิดของเขา เวลาเดียวกันเขาก็ดื้อตามความรู้ความรู้สึก ความนึกคิด ด้วยประกอบกับสิ่งแวดล้อม โดยตัวเขาเองเขาจะต้องต้องพิจารณารอบด้านแล้วว่า เหมาะสมควรทำการใด เขาก็ยึดถือ ในความคิดแนวทางโครงการ ของเขาอย่างเหนียวแน่น โดยมินำพาต้องไปใส่ใจ หรือต้องไปเชื่อใคร เพราะนั้นอย่างนี้ท่านจะเห็นแล้วว่ามุมมองในการพยากรณ์พังคะ ที่แปลว่าดื้อนั้น มันก็ไม่ถูกต้องนะ เพราะนั้นทุกครั้งที่เจอพังคะ ท่านจะต้องใช้คำว่าดื้อเก็บไว้ในใจ และหาเหตุผลว่าลักษณะดื้อของเขาเป็นอย่างไร ซึ่ง เราก็จะแนะอย่างว่าพังคะดื้อคือดื้อในความ รู้สึก นึกคิดในการกระทำ ของตัวเอง เขาเชื่อมั่นอย่างไร เขาก็ต้องทำไปตามอย่างนั้น จะไปว่าเขาดื้อได้อย่างไร อันนี้ เป็นศิลปะอันหนึ่งที่นักศึกษา เมื่อได้ฟัง รู้ความรู้อย่างนี้แล้วท่านก็ต้องพิจารณาใคร่ครวญเราเอง ในระยะหลังนี้นับตั้งแต่เราใช้วิธี ทำตำราแผ่นเอกสาร และประกอบด้วยเทป มีเสียงชี้แจงอธิบาย มันได้ผลกว้างขวางกว่า ในการเขียนหนังสือตำรา ตำราตัวหนังสือจะเขียนให้ ละเอียดอย่างไร มันก็ไม่มีทางละเอียด ก็ต้องมีการ พูดบรรยาย ประกอบ กับเอกสาร ผลจึงได้อย่างที่ นักศึกษาทุกวันนี้บอกว่าพอใจ เมื่อท่าน แปลความหมายดาวพฤหัส ดังที่ได้ อธิบายให้ท่านฟังแล้วนั้น พฤหัสตัวนี้มันมีดาว จันทร์ คู่กัน ก็เท่ากับว่า เลขสองเป็นเหตุผล คือดาวพฤหัส คู่ดาวคู่นี้ท่านก็ต้องมาพิจารณาอีกว่า มันเป็นดาวคู่ธาตุดิน ฉะนั้นเมื่อเป็นดาวคู่ธาตุดิน มีส่วนเสียส่วนดีไหม ท่านจะต้องตอบว่าดีเพราะดาวจันทร์นี้ ดูจาก บรรทัดบน เลขสอง เป็นมาตา และเลขสอง เป็นพันธุ เลขสองเป็นมรณะ เลขสองเป็นมหาสิทธิโชคและละนาวัง ในมหาบทดาวจันทร์ เป็นอธิบดี ท่านก็ต้องต้องทายรวมๆไปด้วยว่า แฟนของเขา มีลักษณะความคิด เพื่อจะดำเนินงานเกี่ยวกับธุรกิจ การจัดสรรที่ดิน ตัดสินใจโดยมั่นใจเฉียบขาด อันนี้ก็มาจากผู้ร่วมงาน หรือผู้ที่รู้จักคุ้นเคยกัน เพราะดาวจันทร์เป็นพันธุ ไม่จำเป็นจะต้องพันธุจะต้องแปลว่าญาติอาจจะเป็นคนที่ คบค้าสมาคมกัน แนบแน่น สนิทแล้ว เป็นผู้ให้ชี้แนวทาง และมาตานั้นก็อาจจะ ได้พบปะผู้ที่ ให้การสนับสนุน หรือรับผิดชอบในความรู้สึกโครงการ ที่เขาคิดอยู่นี้ หลังจากอาจารย์โสพลหรือสิทธิเดช ได้ทาย เขาไปแล้วเขาก็เกิดมีความ พอใจ หาว่าดูแม่น ความจริง ดูไปตามตัวเลขเนื้อหา ไม่ใช่ว่าดูแม่นคือดูตามตำรา ก็นับว่าใช้ได้ และความจริงหลังจากนั้น ทางโสพล อาจารย์สิทธิเดช เขาก็ได้รับการ อขอร้องว่า จะทำยังไงแฟนเขาทำจัดสรรที่ดินทางรังสิต ก็อยากให้เซ็งลีฮอฮอกิจการดีๆ จะทำอย่างไง อาจารย์สิทธิเดชเขาบอกว่าเรื่องนี้ เอาให้ดี คุณต้องไปหาอาจารย์ใหญ่ของผมคืออาจารย์ดวง ท่านจะมี แนวทาง ช่องทางแนะนำได้ คู่กรรม รู้แล้วว่าเอาปัตตนิภริยังมาบวกกัน คู่กรรม แปลว่า ชะตากรรม กรรมกำหนดตัวท่านมา ให้ท่านได้รู้ว่า ภริยังเลขอะไร ปัตตนิเลขอะไรฟ้ากำหนดมาสองเรือน สองตำแหน่ง ก็จับเอาสองตัวมารวมกันเสีย อิทธิพล เจ็ดพลัง ทิศ ก็คือต้องเอาดาว เจ็ด มาหารเหลือเลขเท่าไหร่ ดาวนั้นเป็นดาวคู่กรรม เมื่อดาวคู่กรรมแล้วเราต้องมาพิจารณาดูว่ามันเป็นบาปพระเคราะห์หรือสุภเคราะห์ บังเอิญเจ้าชะตานี้ท่านดูให้ดีๆพฤหัสเป็นสุภเคราะห์ พระวิยังก็เป็นสุภเคราะห์ บวกแล้วเจ็ดลบก็ดันมาเป็นดาวสุภเคราะห์ นี่เป็นข้อคิดอย่างหนึ่งนะครับ ว่า ดาวทั้งสามตัวนี้อยู่ใน กลุ่มของดาวสุภเคราะห์ นั่นย่อมหมายถึงให้คุณ มากกว่าให้โทษ จริงอยู่ ในชีวิตสมรส มันอาจจะมีวิบากแห่งกรรม มาผจญ ขึ้นมาไหลก็ได้ แต่กฎของกรรมสุภเคราะห์ว่า ให้คุณ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันให้โทษประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่านั้นแต่ไม่มีมากกว่านี้ ก็แสดงว่าถ้ามันมีวิเคราะห์วิบากกรรมข้อกรรมมันก็ ล่วงพ้นผ่านไปได้ แน่นอน ตอนนี้เราเอาดาวจันทร์ตัวนี้วิคู่กรรมไปดู ที่มหาบท ดาวจันทร์ เป็นอธิบดี เราก็ต้องบอกว่าคู่กรรมของเขาพูดง่ายๆว่าแฟนเขาเนี่ย โอ้ยเป็นคนนักคิด เป็นคนมีสมอง เป็นคนที่ มีวาจาคำพูด เป็นดาวพระจันทร์ ดาวพระจันทร์นี้ก็คือมี อาการยิ้มแย้มแจ่มใสใบหน้า ละลื่นต่อสังคม อย่างนี้คุณนี่แกก็น่าจะภูมิใจว่า แกมีผัวซึ่งไปไหน ก็ไม่มีศัตรู เพราะวาจางาม ใช้คำพูดงามจิตงามความคิดงาม เราก็พายเขาฟังไปเลยสิครับ